สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นจังหวะที่ส่องแสงสว่างมากที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวประจำเมืองค่ะ และปรากฏการณ์ที่ดาวพระศุกร์จะส่องแสงสว่างมากที่สุดนั้นเกิดขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ย่อมส่งผลต่อทุกๆ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างแน่นอน เราจะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ คิวนี้ค่ะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์อย่างที่สมัยบอกไปเป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์จะส่องแสงสว่างมากที่สุด หมายถึงการมีกำลัง หมายถึงการส่องแสงนะคะ หมายถึงการมีชื่อเสียงด้วย ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของเงินทอง ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของเพศหญิง ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้เจอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นไปอีกสเต็ปค่ะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้บางคนเปลี่ยนแปลงมาก บางคนเปลี่ยนแปลงน้อยนะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ ไลฟ์สไตล์ส่วนตัว มีการขยับเวลาการตื่นหรือเปลี่ยนเมนูการทานอาหารให้มันเป็นแบบอาหารคลีนดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้นนี่ก็เกี่ยวเหมือนกัน เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวของความสวยความงามนั่นเองนะคะ บางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานค่ะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน อาจจะมีการปรับระบบการทำงาน วิธีการทำงานใหม่ๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะรับเข้ามานะและชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆท่านอาจจะได้ริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่บางอย่าง หรือถ้าใครยังไม่ได้ริเริ่มก็อาจจะมีไอเดียค่ะ มีแผนอยู่ในหัวและคิดไว้แล้ววางแผนไว้แล้ว ว่าในช่วงไหนคุณจะทำแบบไหนอะไรยังไง มีการวางแผนแบบเงียบๆ หรือเป็นลักษณะที่คุณอาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการที่อยู่เบื้องหลังนะคะ งานที่ไม่ออกสื่อไม่ออกหน้าประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินนะ เงินที่ได้มาในช่วงนี้ค่ะ เอ่อ อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยอะค่ะ เหมือนคุณได้รับมานะ บางส่วนจากงานประมูลหรือเงินจากส่วนใดส่วนหนึ่งของคุณก็ตามแต่ แต่มันจะถูกหักค่าเปอร์เซ็นต์ หักค่าหัวคิว หรือต้องเสียค่าธรรมเนียม หรือต้องจ่ายค่าภาษี หักหน้าที่จ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะต้องให้คนนั้นคนนี้ค่าที่เขาช่วยจัดการนู่นนี่นั่นเป็นน้ำจิตน้ำใจประมาณนี้ค่ะ มันจะมีเกณฑ์ได้เงินมาแต่อาจจะไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย หรือเป็นไปได้ที่ได้รับเงินมาแล้วก็มีเหตุที่จะต้องควักจะต้องจ่ายออกไปค่ะ แต่ถ้าเป็นการจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ถ้าเป็นการจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินการจัดแจงเกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ของคุณ อันนี้จะเกิดผลที่ดีนั่นเองนะคะการทำงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระศุกร์เปล่งประกายขนาดนี้ จะทำงานเป็นทีมได้ดี ทำงานเป็นกลุ่มได้ดีค่ะ การสร้างชื่อเสียง การสร้างผลงาน การฟอร์มทีมของคุณมันจะมีพลังมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครได้เข้าทีมได้ฟอร์มทีมนะ จะสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ แต่ถ้าใครทำงานคนเดียว ไม่ได้มีฟอร์มทีม ไม่ได้มีคู่ค้าคู่ partner นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้คุณพยายามปรึกษาคนรักคู่รัก ให้เหมือนเป็นคู่คิด ใครที่ยังไม่มีคนรักคู่รักปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ ให้เป็นในลักษณะที่มีคู่คิดช่วยวางแผนช่วยคิดปรึกษาคนใกล้ชิดคุณแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการแก้เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเอาใจไปผูกกับบุตรหรือบริวารหรือลูกหลานมากยิ่งขึ้น ใครมีพนักงาน ใครมีลูกน้องนะคะ คุณอาจจะข้องเกี่ยวกับเขามากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นลักษณะของการให้ความช่วยเหลือหรือลูกน้องมีปัญหามีความขัดแย้งกัน หรืออาจจะเป็นไปได้ค่ะที่ลูกน้องทำงานแล้วคุณพึงพอใจมันเป็นไปได้หลายรูปแบบ แต่ตัวคุณจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับพนักงานและลูกหลานของคุณและลูกน้องของคุณมากขึ้นใครเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะมีการสั่งสอนตักเตือน อาจจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับบุตรหลานของคุณมากขึ้นแบบนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นในทางด้านการงานนะ ก็จะเกิดมุมของการลงทุน เกิดการหาลู่ทางใหม่ๆ มีไอเดียมีแนวคิด มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้น คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ที่เป็นพนักงานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองก็ตามแต่นะ ช่วงนี้ใส่ไอเดียเข้าไปในการงานได้เลยค่ะ จะทำให้งานมีความก้าวหน้าแล้วก็แปลกตาจากผู้อื่นจากคู่แข่งของคุณได้เลยนะคะ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักนิดนึงนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ใจร้อนค่ะ หงุดหงิดง่าย หัวเสียง่ายนะ อาจจะเป็นเพราะคุณมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องอึดอัดใจเข้ามาปนเปอยู่บ้าง ทำให้บางทีพูดอะไรออกไปมันอาจจะไม่เข้าหูคนฟัง หรือทำให้คนที่เขารับสารจากคุณรู้สึกไม่ดีกับคุณก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามควบคุมอารมณ์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นอกจากจะมีจังหวะของดาวพระศุกร์ที่ส่องแสงสว่างมากที่สุดในรอบปีแล้ว ยังมีจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพฤหัสโคจรกันมาเอ่อโคจรมาเจอกันด้วยนะคะ ก็อย่างไรก็ตาม ฝากติดตามรับชมนะคะ สมัยจะจัดทำคลิปดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสโคจรมาเจอกัน ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรคู่ใหญ่เลยนะคะ ส่งผลดีต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เราก็จะมาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนจากกันไปค่ะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามหรือยังไม่กดไลค์กดแชร์ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ